ครับเดี๋ยวเราจะลองไป ดูกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นะครับว่าณวันนี้ สถานการณ์น้ำข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็วันที่ 29 กันยายน 65 นะครับเวลาประมาณเกือบ 5 โมงครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศถ่ายกันสดๆเวลาประมาณสัก 5 โมงนะครับ 5 โมงเกือบ 5 โมงวันที่ 29 ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานครราชสีมานะครับ รู้สึกว่าจะมีน้ำระบายไม่ทันท่วมขังถนนข้างใน สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับถนนข้างหน้ามีน้ำท่วมขังนิดหน่อยครับ ไม่รู้ว่า น่าจะ รถน่าจะผ่านได้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่รู้ภายในสนามกีฬาหรือว่าโรง ยิมกีฬาหรือว่าสนามกีฬาจุดต่างๆข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศ สถานการณ์น้ำพบว่าข้างในนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นมีน้ำท่วมขัง ตามถนนบริเวณเข้าประตูเข้ามานะครับตรงวงเวียนนี้น้ำท่วม ไม่สูงมากนักนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเลนนอกก็วิ่งน่าจะวิ่งลำบากนิดนึงนะครับกดภาพนิ่งให้พ่อด้วยลูก เดี๋ยวเราจะลองขับรถบนดูนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมนะครับ ตรง เฉพาะถนนนะครับข้างในเราไม่ได้เข้าไปดูว่ามันท่วมตรงไหนบ้างแต่ว่าน่าจะมีสนามกีฬาหลาย บางจุดนะครับที่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันตรงนี้ทางเข้าสนามกีฬา สนามฟุตบอลนะครับ มีน้ำท่วมตรงทางเข้า เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดหน่อยนะครับแต่ว่าตรงสนามกีฬาสนามฟุตบอลไม่น่ามีอะไรนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ โดยรอบไม่มีน้ำท่วมนะครับ มีน้ำท่วมทางเข้านิดหน่อยนะครับกับพื้นที่ต่ำบางจุด ตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับรอบสนามฟุตบอลน่าจะไม่เคยท่วมนะครับตรงจุดนี้มีทางเข้านิดหน่อยที่เป็นพื้นที่ต่ำแต่ว่าภายในสนามกีฬาอื่นๆก็ น่าจะไม่มีจุดไหนท่วมนะครับเท่าที่ดู อาจจะมีสนามกีฬาบางอย่างที่อยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับบริเวณนี้ บริเวณหน้าทางเข้า สนามฟุตบอลไม่มีน้ำท่วมขังนะครับมีเฉพาะตรงบริเวณทางเข้า จุดกลับรถวงเวียนนะครับจุดวงเวียนก่อนเข้ามา สนามกีฬาสนามฟุตบอลนี่มีน้ำท่วมขังนิดหน่อยนะครับ มีเฉพาะจุดนี้นะครับกดภาพนิ่งให้พ่อด้วยลูก มีเฉพาะจุดนี้นะครับตรงวงเวียนมีน้ำท่วมแต่ว่าถ้าเกิด ทิ้งไว้นานๆก็ไม่แน่นะครับอาจจะท่วมสูงกว่านี้แต่ว่าฝั่ง ด้านขวามือฝั่งด้าน วงเวียนอีกด้านหนึ่งนะครับน่าจะมีน้ำท่วม ตามถนน สูงท่วมสูงพอสมควรเดี๋ยวลองวนดู อันนี้เป็นจุดวงเวียนภายในสนาม กีฬา 80 พรรษานะครับ มีน้ำท่วมขังตรงบริเวณวงเวียน กับ ใกล้เคียงนะครับน้ำท่วมขัง ศูนย์กีฬาทางน้ำก็ท่วมเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหน้าน้ำท่วมขังนิดหน่อยครับ กับตรงบริเวณทางเข้าที่พัก เจ้าหน้าที่นะครับน่าจะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรอยู่ฝั่งนู้นก็มีน้ำท่วม ขังเดี๋ยวลองวนดูลากยาวๆเลยนะครับอันนี้ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ มันท่วมสูงไหมครับ ไปได้ไหมฮะ
นะ
ไปได้ไหมครับ
ไปทางไหนคะ
จะออกไปทางนี้แหละ
ได้ค่ะ
ตรงไหนมันท่วมสูงสุดครับ
ใช่ถ้าไม่ออกตอนนี้ออกไม่ได้นะก็ต้องไปออกประตูหนึ่งนอกจากออกเส้นเนี้ยแล้วก็ไปประตูหนึ่งหน้าสำนักงานจังหวัดน่ะออกแม่น้ำจะไม่ยังไม่ท่วม
อ๋อ เส้นนอก อ๋อตรงนี้ก็ไปลำบากนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับโอเคตรงไหนท่วมสูงสุดครับภายใน
ถ้าไม่ ภายในสนามใช่ไหมนี่แหละค่ะบริเวณเนี่ยค่ะแม่น้ำออก
ครับ อ๋อบริเวณนี้อันนี้เป็นอาคารอะไรครับ
อันนี้เป็นหอประชุมของจังหวัดค่ะ
อ๋อหอประชุมเนาะภายใน
ค่ะ ของจังหวัด
ตรงนี้เป็นเฉพาะทางเข้าเนาะตรงหอประชุมไม่ท่วมเนาะ
ค่ะ
ครับผม มาเจอเจ้าหน้าที่พอดีนะครับก็ มันจะท่วมตรงนี้แหละครับตรงทางเข้า บริเวณถนนทางรอบนอกด้านหน้าหอประชุมภายใน สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับกดภาพนิ่งให้ด้วยลูก ก็คือจะท่วมเฉพาะโซนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไปได้อยู่นะครับเจ้าหน้าที่บอกแต่ว่า ถ้านานกว่านี้อาจจะวิ่งไม่ได้อาจจะวิ่งได้รอบในแล้วก็เส้น ประตูหนึ่งนะครับประตูใหญ่ประตูหลักนี้ ถ้า ทิ้งไว้อีกสักพัก ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ควรมา ทางหลักที่เรา ใช้เข้าไปสนามฟุตบอลนะครับคือประตูใหญ่ไม่ควรมาบริเวณวงเวียนนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมสูงพอสมควร ทิ้งไว้นานเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะวิ่งไม่ได้นะครับตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้ เราอยู่ตรงที่ วงเวียนนะครับวงเวียนทางเข้าสนามฟุตบอลก็อย่างที่เห็นนะครับบริเวณวงเวียนมีน้ำท่วมขังพอสมควรแต่ว่าตัวสนามฟุตบอลไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะครับยกเว้นบริเวณวงเวียน ก่อนเข้าสนามฟุตบอลตรงนี้ถ้า ใครมีธุระเข้ามาควรหลีกเลี่ยงเส้นนี้นะครับถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้หรือว่าไม่แน่ถ้าน้ำมาแรงๆฝนตกหนักกว่านี้ตรงนี้รถเล็กอาจจะสัญจรไม่ได้นะครับแต่ว่าณ เวลานี้วันที่ 29 กันยายน เวลาประมาณ 5 โมงเศษๆนะครับ ตรงนี้ รถเล็ก ยังวิ่งได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ารถต่ำมากๆก็ควรระมัดระวังวิ่งได้เป็นบางช่วงบางช่องจราจรนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆควรหลีกเลี่ยง เส้นทางนี้นะครับ สำหรับคนที่จะเข้ามาสนาม กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ยังเข้ามาได้แต่ว่าถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องก็ควรหลีกเลี่ยงเข้าประตูใหญ่นะครับ นี่คือรายงานสถานการณ์ณวันที่ 29 กันยายน 2565 เวลาประมาณ 5 โมงเศษๆครับ